ที่มิตรนิยม
สนับสนุนโดย บัตรสมาชิก His and Her บัตรสะสมความสุขสะสมคะแนน แชมพูสระผมดำมโนดาร์คแฮร์ผมดำได้ภายใน ห้า นาที
แต่จะขาย
จ้าจ้าเหนื่อยงานไหมจ้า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 เหนื่อยถือสายเหนื่อยนะจ้าจ้าเอานี่นั่งทำอะไรจ้าอ่ะเอาจ้าจ้าจ้าแจกอมยิ้ม
ทำอะไรอ่ะ พี่ตุ๊กทำอะไร พี่ตุ๊กทำอะไร แจกทำไม
เอ้าอยากเป็นผู้ให้แจก
โอ้จะตั้งมาก
อยากจะเป็นผู้ให้เหมือนแขกรับเชิญเรียกว่าแขกหน้านิยมของเราในวันนี้อยากเจอเขาเลยไหม
เออ เดี๋ยวผมพาเข้ามาเลยดีกว่าแล้วรับรองพี่ทำแบบเขาไม่ได้คุณสง่าเนื่องล่านะครับมนุษย์ตุ๊กตาครับเชิญ
อ่า
เชิญค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับเชิญยืนโชว์ตัวก่อน นี่มาดูมาดูใกล้ๆนี่ เนี่ย
อ่า
พี่ตุ๊กใส่ได้ไหมล่ะจะทำแบบเขาอะเนี่ยดูสิดูสิ
นี่คือชุดเหรอฮะ
นี่ชุด เดินอย่างเงี้ย
หนักไหมฮะประธานโทษ
หนักห้ากิโลครับ
ห้าโล
ห้าโล
อืม
ชุดห้า
พี่ใส่น้ำหอมเพื่ออะไรครับเนี่ย
อ่าเพื่อให้หนึ่งให้
ตุ๊กตาไปซักไม่ได้
คนเข้าใกล้หนึ่งมา
เออ
อืม
ให้มันแบบว่า
พี่พี่สง่าฮะโทษมันมันใช้ไฟจากตรงไหนเนี่ยผมงงมากเลย
ใช้แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อพกไว้อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ได้กี่ชั่วโมงคะไฟเนี่ย
อ่าถ้า แบตเตอรี่หนักกิโลหนึ่งจะได้ประมาณชั่วโมงครึ่ง
โอ
ชั่วโมงค้รึ่ง
อ่าชั่วโมงครึ่งแต่ผมจะใส่ทั้งหมดอ่าหนักประมาณสองกิโลหรือสามกิโล
อ่าฮะ
อ๋อพกไว้ตลอดเวลาเลย
พกตลอดเวลา
ฮะเห็นเห็นบอกว่าตุ๊กตานี่มีชื่อด้วยเหรอฮะ
จะหนัก มี
อย่างอย่างเช่น
อย่างอย่างนี้ซูซี่
สวัสดีจ้าซูซี่
อันนั้น ซูซี่เป็นลูกสาวพี่
ใช่
นั่นไง
ดี
นั่นไง
น่ากลัวมากแล้วเสียงนี้ไม่คุยด้วยแล้วมีตัวไหนฮะชื่ออะไรฮะ
อันนี้ อันนี้ซูซาน
ซูซาน
ซูซาน
แล้วมีอีกไหมฮะมีอีกไหมฮะ
ไหนดูหน้าซูซาน
อันนี้นี่ปุ้มปุ้ย
ผมฝากตัวหนึ่งได้ไหมตุ๊กตาบ้าบีอะครับ
แล้ว แล้วมีข้างหลังนี่อันนี้ชื่อท็อปกับ
เนี่ยเหรอ
โอ้อันนี้นะอันนี้
นี่กุมาร
อ๋อน้องท็อป
ไหน
น้องท็อปกับ
อันนี้เป็นกุมารเหรอฮะ
ท็อปดารณีนุชเหรอ
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้เขาบอกมีกุมารอยู่ในนี้
ใช่
จริงป่ะเฮ้ยเรื่องจริงป่ะเนี่ยพี่
ครับ ใช่จริงครับ
พี่ฮะ
มีกุมารด้วยเหรอ
มีกุมารนะ
แต่พี่ขอโทษนะพี่กินน้ำหอมพี่แบบโอ้โห
เฮ้ยไปนั่งคุยดีกว่า
ปาปา
ไปนั่งคุยดีกว่า
นั่งได้ไหมคะคุณสง่า
เชิญครับเชิญครับ
กลัวมาก
เชิญนะเชิญนะ
ชุดนี้นั่งได้ไหมคะ
ได้ได้ครับได้
ได้นะคะ
ไม่ตอนแรกนึกว่ามีแค่เรื่องตุ๊กตาอ๋อมีเรื่องกุมงกุมารด้วยเหรอ
ครับ
เออมีกุมารเขามีกุมาร
ไอ้ยะ
ให้คน
ตามตัวอยู่
ดูแล้วมีเสน่ห์
เอาเชิญนั่งเชิญนั่งฮะ
ดูแล้วมีความยิ้ม
เออนึกยังไงถึงลุกขึ้นมาทำแบบเนี้ย
อ๋อขั้นแรกเป็นเสื้อของท่านผู้เฒ่า
อ่า
ท่านผู้เฒ่าคนนี้ให้มา
ให้มาเป็นเสื้อธรรมดา
แล้วพี่ แล้วเขาเป็นใครท่านผู้เฒ่านี่เป็นใคร
ทำไมถึงให้ เออ
เออเขาจริงแล้วเป็นฤาษีอยู่ในป่านู่น
เป็นฤาษีอยู่ในป่าฤาษีในป่า
อ๋อแล้วพี่สง่าเข้าไปเจอได้ยังไงอ่ะ
ไปเจอที่ตลาด
อ้าว
ท่านใส่เสื้อขาดขาด
แล้วคือท่านออกมาจากในป่ามาเดินอยู่ในตลาด
ใช่ ใส่เสื้อขาดขาด ใส่เสื้อขาดนะเนี่ยขาดขาดก็
อ่า
อืม
ลุ่งกระลิ่งเลย
อ่า
ชาวตลาดแถวนั้นเขาเรียกว่าคนบ้าคนขอทาน
อ่า
อ่า
แต่จริงผมดูแล้วมันไม่ใช่
อ่า
ผมก็ตามหาท่านถึงสามครั้ง
อ่า
ผมก็เขาไปอยู่ในป่าหุบเขาเลย
ไม่เดี๋ยวก่อนพี่สง่าไปตามหาทำไมอ่ะมีอะไรให้ตาม
ครับ เออมันแปลกมันเหมือนกับมีอะไรอย่าง
ดนใจอย่างเงี้ยเหรอ
โดนใจ
ให้อยากให้แบบคนจะมารู้จักกันอย่างเงี้ยเหรอ
ว่า ใช่เหมือนคล้ายๆแกมีของอะไรอยู่นั่นแหละครับ
โทษนะครับคืออย่างนี้คือผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยน่าจะคิดเหมือนเราคือมองผ่านๆเนี่ยเหมือนพี่สง่าเขาแบบไม่สมประกอบอ่ะ
อ่ะคือพูดแล้ว
ไม่ใช่ไม่สมประกอบไม่ไม่เต็ม
เหมือนคนบ้า
เออ
เอาใช้คำไม่เต็ม
เออ จริงๆแล้วโทษทีนะฮะมีอาชีพการงานที่แบบเป็นจริงเป็นจังบ้างไหมที่ทำอยู่ทุกวันนี้
ครับ คือ ขายเครื่องดับเพลิงเครื่องกรองน้ำ
เป็น
เครื่องกรองน้ำเครื่อง
บริษัท
เซลล์
เป็น
ใช่ไหมเป็น
ดับเพลิง
เซลล์หรือ
เซลล์เป็น
เป็น
เป็น
เซลล์
เซลล์
คนส่ง
แล้ว
อ๋อ
ของเลย
จุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่
มามาทำอย่างเงี้ยเพราะอะไร
อ่า
เออ
อ๋อท่านผู้
อะไร
ท่านเอาเสื้อท่านผู้เฒ่า
ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วไงล่ะไม่เห็นเกี่ยวกับตุ๊กตา
ใช่ท่านบอกว่าเอาไปสวมใส่นะ
อ่ะ
อะไรทำยังไงให้คนยิ้มแล้วหัวเราะ เอาผมก็เลยเอาขั้นแรกก็ใส่ดูก่อน
เออ
คนก็ยิ้มทีนี้เอา gift shop ติด
อ่า
ตุ๊กตา
ยังยังยังไม่ติดแต่เอา gift shop ของที่เหน็บ
ครับของของ gift shop ทั่วไป
ครับ
ผมอ่ะ
อ่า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 
อ่า
ก็คนก็ยิ้มทีนี้ก็เลยเอาตุ๊กตาแขวนดีกว่า
เออ คนก็หัวเราะ
ค่อยค่อย
ครับ
ค่อยค่อยๆเติมไปใช่ไหม
ค่อยๆเติมไปคนก็หัวเราะทีนี้
โอ้
ก็ เด็กมันก็นึกว่าขาย
อ่า
มันก็ร้อง
อ๋อ
ให้แม่ซื้อ
อ๋อ
แต่มันบอกมันไม่ได้ขายเอามาโชว์ให้ยิ้ม
อ๋อ แต่ไอ้จุดที่บอกว่าจะมาเอาตุ๊กตาแจกเอาขนมแจกเนี่ยมันเริ่มยังไงหลังจากใส่เสื้อแล้ว
อ่า เริ่มคือเด็กเด็กร้องไง
ก็เลย
อืม
เด็กร้อง
ต้องแจก
ใช่เด็กร้องบอ
อ๋
จะขอซื้อ
กว่าลุงไม่ได้เอามาขายนะลุงเอามาเอามาโชว์ให้คนยิ้มแล้วหัวเราะตั้งแต่นั้นมาก็เลยคิด
อ
ก็เอาขนมก่อน
อ๋
ขนมแจก
ขนมกันในขวดนมนั้น
อ
ใช่ขนมแจก
แล้วก็ทีนี้เวลาจะแจกตุ๊กตายังไงฮะใส่ถุงไป
ครับ
เด็ดเลย
ใส่
อ่ะ
เหรอฮะ
ถุงไปบางครั้งก็เด็ดเลยบางครั้งก็เด็ด
ใส่ถุงตัก อ่ะ
อ๋อที่ก็เด็ดให้
ให้ อ่า
เด็ดแล้วก็เติมไปแล้วกลับมาเติม
เติมไป อ่าตอนนี้เติม
เริ่มเริ่มจากให้ดูก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นแจก
ให้ดูก่อน อ่าแล้วก็แจก
งี้แจกมากี่ปีแล้วครับ
สองปีกว่าแล้ว
สองปี
สองปีกว่า
ครับ
เงิน
เอามาจากไหน
ตัวเอง เงินตัวเองออก
เออ
เงินตัวเอง
จากกำไรที่ค้าขายดับเพลิงเครื่องกรองน้
พอไหมอ่ะ
อ๋อ
ำไม่พอ
เดี๋ยวก่อนเดือนหนึ่งอ่ะต้องต้องซื้อตุ๊กตาแจกกับขนมแจกโดยประมาณเท่าไหร่คะโดยประมาณ
อ้าว
ประมาณเลยถ้าสมมติว่าเดือนนึงก็ประมาณห้าร้อยบาท
แล้วไปแจกที่ไหนบ้างคะโดยปกติ
จะไปทั่วประเทศเลยฮะตอนนี้เดินมาทางไปแล้วสี่สิบกว่าจังหวัดแล้ว
ไปมาสี่สิบ
โห
สี่
กว่าจังหวัด
ใช่
สิบกว่าจังหวัด
แล้วแล้วเวลาพี่ไปแต่ละจังหวัดสมมติว่าสมมติจะไปที่ที่หนึ่งเนี่ยพี่ใช้อะไรในการตัดสินใจว่าจะไปที่นั่น
อ๋อดูดูงบ
เออ
ดูงบประมาณ
อ่าว่าเดือนนี้ได้กำไรเท่าไหร่อย่างสมมติว่าเดือน เดือนนี้ได้มาพันหนึ่งจะต้องแบ่งเมียให้ห้าร้อยก่อน แล้วตัวเองเก็บไว้ห้าร้อยสมมติเดือน
อ๋อ
โอ้
นี้ได้ห้าร้อย ก็จะต้องไปจังหวัดใกล้ๆครึ่งหนึ่ง
คือหามาได้เท่าไหร่แบ่งให้ให้เมียก่อนครึ่งหนึ่ง ฟังไว้นะเราอ่ะฟังไว้นะเราอ่ะ
ฟังทำไมผมให้เมียหมดเลย
อันนี้
ไม่ที่เหลือห้าร้อยผมก็ต้องมาหาซื้อ
อ่
แล้วก็ต้อง
ตุ๊กตาแล้วก็ไปที่พัก
า อ๋อ
อ่าค่ากิน
แล้วก็ต้องขึ้นรถคงไม่ใช่รถทัวร์รถทัวร์ป่ะฮะ
ขึ้นรถ รถทัวร์รถทัวร์
รถทัวร์ไปเลยตะเวน
ต้องใช้รถทัวร์
รายรายได้เดือนหนึ่งพี่ได้แค่ห้ามีแค่ห้าร้อยบาทเอง
ไปเรื่อย
ไม่ใช่คือเฉพาะ
เออ
สมมติ
อ่า
ฮะ
สมมติ
อ่ะแล้วเดือนหนึ่งรายได้พี่เท่าไหร่
ก็ตกประมาณเก็บสองหมื่น
สองหมื่น
โอ้เยอะนะ
พี่สง่าครับโทษนะครับไม่ได้ไม่ได้แบบว่านู่นนี่นะ
เออ
อ่า
คือที่บอกไปมาหลายจังหวัดอะมีอะไรมายืนยัน
อ๋อนั่นแหละครับเดี๋ยวมีตั๋วฮะมีตั๋ว
นี่เขามีมีอ๋อมีตั๋ว
เขามีตั๋วมาให้ดู
ตั๋วรถทัวร์
ตั๋วรถ
อัน
นะคะ
ทัวร์ครับ
นี้นะ
สี่สิบจังหวัดนะคะสี่สิบโอ้โหก็เยอะนะ
อ้าว นี่นี่เก็บไว้หมดเก็บไว้หมด
เก็บไว้หมดฮะยังยังเหลือบางทีนี่ยังน้อยไปฮะ
เก็บไว้หมด
ยังเก็บไว้บ้าง
อ่า
แล้วเวลาพี่ขึ้นรถทัวร์พี่ก็แต่งชุดนี้เลยป่ะฮะ
ไม่ไม่ไม่ต้องใส่ถุงเอาใส่ถุงเหมือน
อ๋อใส่ถุงไป
นี่นี่ใส่ชุดนี้ใครใจขึ้น
ครับ
เขาไม่ให้ขึ้น
รถ
เขา
จะนั่ง
รถ
ไม่ขึ้นแล้ว
พอเหรอ
นั่นไงอยากรู้
ที่นั่งมันก็ไม่ได้ใหญ่นะ
เออนึกว่าขึ้นอย่างนี้ในรถไปเลยนะฮะ
เออนี่นี่อ่ะยก
ครับ
เหนือสุดไปถึงไหน
อืม
เชียงราย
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 แม่สาย
แม่สายใต้สุด
นี่คือไกลเลย
ใต้สุดนราธิวาส
นี่นี่หยิบมาพอดีเลย
โอ้โห
นั่นที่ไหน
ไปไหน
นี่ไหน
นาราธิวาส
นาราที่นราธิวาสครับ
เฮ้ยไปแจกตุ๊กตาถึงที่นั่นเลยนะ
ครับ
อืม
อืม
นี่เรามีภาพไม่ได้ชมด้วยนะฮะตอนที่พี่เขาเนี่ยออกไปไปแจกตุ๊กตาบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยว
ครับ
อ่า
เราไปชมกัน
ได้ครับ
ครับ
อ่าค่ะถามว่ามีที่ไหนไหมคะอยากไปแต่ยังไม่ได้ไปเลย
นะครับ
คือที่พัทยา
เราไปพัทยา
เพราะ
ไปเห็นฝรั่งเยอะ
จะไปเอาโกโก้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เราไปหาผู้โชคดีครับทุกยานี
ทุกนาทีไทยแลนด์
ได้แล้ว
ไม่มิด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 เจอกันที่มิตรนิยม